กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพ กับผมนายมณเฑียรบุญตัน กรรมาธิการการพัฒนาสังคม และในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการกิจการคนพิการ ในคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม ได้ ของวุฒิสภานะครับได้รับมอบหมายให้ดำเนินการ จัดทำรายงานพิจารณา ติดตามสถานการณ์ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอต่อการปฏิรูปกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งรายละเอียดปรากฏตามรายงานและก็ PowerPoint ที่นำเสนอต่อไปนี้นะครับ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้น ตามมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 เพื่อเป็นทุนสำหรับ ใช้จ่ายเกี่ยวกับการคุ้มครอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ การส่งเสริมและการดำเนินงาน ด้านการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนพิการ การฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ ศึกษา และการประกอบอาชีพ ของคนพิการ ตลอดจนการส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงาน ขององค์กร ที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ โดยต้องจัดสรร ให้อย่างเป็นธรรมและทั่วถึง ซึ่งได้รับโอนทรัพย์สิน สิทธิ หนี้ เงินงบประมาณ และรายได้จากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ ตามพระราชบัญญัติการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการพุทธศักราช 2534 และได้รับเงินอุดหนุน จากรัฐบาลซึ่งต้องจัดสรรให้ อย่างเพียงพอ แก่การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ รวมทั้งเงินรายได้ จากการออกสลาก หรือที่ได้จากการจัดกิจกรรม ตลอดจนเงินที่นายจ้าง หรือเจ้าของสถานประกอบการ ส่งเข้ากองทุนตามมาตรา 34 และรายได้อื่น ภารกิจหลักของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มี 3 ด้าน ได้แก่ 1. การให้บริการกู้ยืมเงินแก่คนพิการและผู้ดูแลคนพิการ 2. การดำเนินการ สนับสนุนแผนงานโครงการ ที่เกี่ยวข้อง กับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ของหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน และ 3. การดำเนินการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2556 ประเด็นการปฏิรูปกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นประเด็นปฏิรูปหนึ่งที่ถูกบรรจุ ไว้ใน เรื่อง ประเด็นปฏิรูปที่ 2 กลุ่มผู้เสียเปรียบ ในสังคม ตามแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม ซึ่งมีเป้าประสงค์ เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆ อันเป็นอุปสรรค ของกลุ่มผู้เสียเปรียบในสังคม เพื่อให้สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีโอกาสอย่างเท่าเทียม ในการเข้าถึงทรัพยากร แหล่งทุน บริการสาธารณะของรัฐ ในโอกาส มีโอกาสในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ ให้ตนเอง และสามารถสร้างผลิตภาพแก่สังคมได้ ผลการพิจารณาศึกษาปัญหา ที่สำคัญจำนวน2ประเด็น ได้แก่ ประเด็นที่ 1 ปัญหาด้านประสิทธิภาพของการดำเนินงานของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ อาทิ การเบิกจ่ายเงิน การสนับสนุนโครงการ การสนับสนุนศูนย์บริการคนพิการทั่วไป หลักเกณฑ์การกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ การหารายได้เข้ากองทุน องค์ประกอบของคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำจังหวัด การมีส่วนร่วมของคนพิการ และบุคลากรของกองทุน ที่ยังไม่เพียงพอต่อภารกิจ รวมทั้งบุคลากร ยังขาดทักษะ และ ความชำนาญ ในด้านการทำงาน และประการที่2ปัญหาด้านการเบิกจ่ายเงินอุดหนุน ที่ยังไม่สอดรับ กับการให้บริการของศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญ ในการทำสิทธิคนพิการให้เป็นจริง ซึ่งในปัจจุบัน การจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่ศูนย์บริการก็ยังเป็นลักษณะเงินอุดหนุน โครงการนะครับหรือ Project Base ซึ่งส่งผลทำให้ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ยังไม่มี ระเบียบ เงินอุดหนุนเพื่อที่จะจัด ให้บริการคนพิการ ที่ครอบคลุมตลอดทั้งปี นั่นหมายความว่า ค่าใช้จ่ายของศูนย์บริการเหล่านี้ซึ่งก็เดินตั้งแต่1ตุลาคมแต่ว่าเงินสนับสนุนซึ่งยังจ่ายเป็นระบบโครงการนั้นอาจจะมาล่าช้า 2-3 เดือน แล้วก็ส่งผลทำให้ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนั้นขาดสภาพคล่อง บางทีก็ไม่สามารถจะจ้างบุคลากรได้นะครับ เท่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ กองทุน มักมีเงิน ได้รับเงินจากนายจ้างนะครับซึ่ง เป็นเจ้าของสถานประกอบการที่สมัครใจที่จะเลือกจ่ายเงิน เข้าไปในกองทุน แทนการจ้างงานคนพิการนะครับซึ่งเงินเหล่านั้นเนี่ยเป็น เงินค่าจ้างคนพิการนะฮะตาม มาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 ในขณะที่รัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้จ่ายเงินอุดหนุนเข้ากองทุน ตั้งแต่ปี 2560 นะฮะจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ ยังสะท้อน ให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากองทุน มีข้อจำกัด นะฮะในการใช้เงินของกองทุน ด้วยหลักเกณฑ์ขั้นตอน และกระบวนการในการพิจารณาอนุมัติเงินของกองทุน ภายใต้ ระเบียบระบบระเบียบราชการนะฮะที่ยัง มีความยุ่งยาก ล่าช้า ทำให้มีเงินสะสมของอยู่ในกองทุนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ มีจำนวนเงินที่เกินจำนวนเงินสะสมสูงสุด จนกระทั่งส่งผล กระทบนะฮะทำให้กระทรวงการคลัง ได้มีหนังสือสั่งการ ฉบับที่ 0406 ครับ ลอลิง .2973 ลงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2559 นะครับ ให้กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ย จ่ายเงินที่เกินสภาพคล่องที่มีส่วนเกินเนี่ยนะครับ เป็นจำนวนถึง 2,000 ล้านบาทเข้า คลัง ซึ่งก็เป็นการดำเนินการตามข้อบังคับกระทรวงการคลัง ว่าด้วย การให้ องค์กร ของรัฐ ที่ใช้ ทุนหรือทุนหมุนเวียนเนี่ยนะครับ หรือ ผล กำไรของ บัญชี เงิน คลังในบัญชีที่ 1 พุทธศักราช 2556 ที่ออกตามความในพระราชบัญญัติ เงินคงคลังพุทธศักราช 2491 นะฮะ จนกระทั่ง ทาง องค์กรคนพิการนะครับได้ ยื่น เพื่อขอให้ศาล ปกครองนะฮะ ขอคุ้มครองชั่วคราวและให้ศาลปกครองได้วินิจฉัยในเรื่องนี้นะครับจนในท้ายที่สุดศาลปกครองก็ได้ วินิจฉัยและมีคำสั่งให้กระทรวงการคลังเนี่ยจ่ายเงินคืน กลับมายังกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน 1,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ จากการผลการศึกษา นะฮะและ ใน ครั้งที่ ศาลปกครองสูงสุดที่ได้มี คำสั่งนะครับเมื่อวันที่ 15มีคำสั่งทั้งครั้งที่ 15 ลงวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ ซึ่งใน ครั้งนี้นะฮะ กระทรวงการคลังเองก็ได้อาศัย กฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะครับ ที่ต่อมาเนี่ยนะฮะ เมื่อไม่นานมานี้กระทรวงการคลังก็ได้พิจารณาตามพระราชกฤษฎีกา นะกำหนด การวงเงินสะสมสูงสุดของทุนหมุนเวียนซึ่งออกตามพระราชบัญญัติทุนหมุนเวียน 2558 แล้วพระราชกฤษฎีกาเองก็ออกปี 2561 นะครับ ก็พิจารณาเห็นว่ากองทุนเนี่ยมีสภาพคล่องเกินนะฮะถึง 3,000 ล้านบาทเศษนะครับก็เลย มี คำสั่งที่จะให้ นะฮะกองทุนเนี่ยส่งเงินเข้ากระทรวงการคลังเข้าไปอีก นะฮะ ดังนั้น จึงมีความจำเป็นนะฮะ อย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการปฏิรูป กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยการปรับปรุง แก้ไข กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ยกระดับกองทุน ให้เป็นนิติบุคคล ปรับปรุงโครงสร้าง และกลไก ในการบริหารจัดการกองทุน ให้มีประสิทธิภาพ และสามารถ ดำเนิน งานกองทุน นะฮะเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์ สูงสุด โดยได้ จัดทำเป็นข้อเสนอแนะ นะฮะต่อการปฏิรูปกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จำนวน 6 ข้อดังต่อไปนี้ 1. ควรปรับปรุง โครงสร้าง และการบริหารจัดการกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้มีประสิทธิภาพ ดียิ่งขึ้นนะครับ 2. ควรปรับปรุง ประสิทธิภาพการดำเนินงาน ของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 3. ควรสนับสนุนและส่งเสริมการ 3. ควรสนับสนุนและ เสริมสร้าง ประสิทธิภาพ ของการ บริหารจัดการ ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป โดย ขอให้ โดยองค์กรด้านคนพิการนะครับ 4. ควรเร่งออกพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลรัษฎากร ตามมาตรา 27/1 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช 2556 นะครับเพื่อ ให้มีการ ยกเว้น ภาษีนะครับสำหรับองค์กรที่ได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุน ข้อ 5 ควรส่งเสริม บทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผ่านกลไกของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และ 6 ควร สร้างแรงจูงใจ ให้นายจ้างและผู้ประกอบการ สามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รวมถึง การ บังคับใช้ นะฮะกฎหมาย ต่อหน่วยงานของรัฐ ซึ่งต้องจ้างงาน คนพิการตาม มาตรา 33 มาตรา 34 และมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 2556 นะครับ โดยในรายละเอียดที่กระผมได้นำเรียนมานี้ก็จะขอให้อนุกรรมาธิการ ได้นำเสนอเป็นข้อๆในลำดับต่อไปครับ ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ